เอาละครับเดี๋ยวจะมีน้องนะครับจักริดนะครับรองนายกองค์การนักศึกษาจะเป็นตัวแทนยื่นหนังสือกับท่านผู้กำกับสนวังทองหลางและท่านผู้กำกับสนหัวหมากโดยมีท่านอธิการบดีอาจารย์วุฒิศักดิ์ของพวกเราเป็นร่วมเป็นสักขีพยานครับ
หน้าเวทีครับหน้าเวที ครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านหน้าเวทีครับหลบทางให้กับท่านผู้กำกับทั้งสองสนแล้วก็ท่านอธิการบดีของเราหน่อยครับปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ ครับอย่างนี้นะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต้องออกมายืนข้างประชาชน เอาละครับน้องๆนะครับหลบหลีกทางให้กับ ผู้สื่อข่าวครับเรียนเชิญผู้สื่อข่าวทุกสำนักนะครับที่ด้านหน้าเวทีเอาหลบทางให้ผู้สื่อข่าวหน่อยครับพี่น้องครับหลบทางให้ผู้สื่อข่าวหน่อยนะครับพี่น้องหลบทางให้กับท่านผู้สื่อข่าวหน่อยครับหลบทางหน่อยครับหลบทางหน่อยครับ นะครับขอความร่วมมือพี่น้องนะครับหลบทางให้กับผู้สื่อข่าว นะครับพี่น้องผู้สื่อข่าวนะครับเชิญทางนี้นะครับ พี่น้องผู้สื่อข่าวหากได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะครับเชิญทางนี้นะครับตอนนี้ท่านผู้กำกับสนหัวหมากท่านผู้กำกับสนวังทองหลาง แล้วรวมถึงตัวแทนนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ
เอาถอยหลังอีกนะมิครับ กองเยอะกองเยอะถอยอีกหน่อยนะถอยหน่อยมาถอยถอยถอย ถอยหลังนิดน้องย่อย่อย่ออย่าอย่าอย่าทำศอกแข็ง ภาพนิ่งต่ำหน่อยได้ไหม
ผมถ่ายไม่ได้อะพี่ ผมถ่ายได้ผมหลบให้แล้วพี่ ผมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกัน
แถลงการฉบับที่หนึ่ง
ย่อไม่ได้อะ
จากสถานการณ์การชุมนุมเรียกร้อง ที่เกิดขึ้นในสังคมขณะนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้ ใช้ชื่อว่าแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้มีการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหว ทางการเมือง ปกป้องรัฐบาลอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยที่ สังคมทั่วไป นักวิชาการ จำนวนมากรวมทั้งที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย นักศึกษาทุกมหาวิทยาลัยและ ประชาชนส่วนใหญ่ มองว่าขาดความชอบธรรมในการบริหารประเทศจากกรณี เสนอกฎหมายพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยล้างผิดคนโกง แก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสวจนนำไปสู่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญว่าขัดต่อบทบัญญัติ รัฐธรรมนูญหลาย มาตรา การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ จนนำไปสู่การคัดค้านอย่างกว้างขวางมิหนำซ้ำกลุ่มสสและสวภายใต้ระบบทักษิณสามร้อยสิบสองคนกล้าประกาศถึงขั้นไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
รอตอนยืดอะน้อง
การเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชเพื่อปกป้องรัฐบาลดังกล่าวส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของนักศึกษา รวมถึง ประชาชนที่พักอาศัยและประกอบอาชีพภายในละแวกมหาลัยรามคำแหงเป็นอย่างมาก หลายครั้งนำไปสู่การทำร้ายทรัพย์สินรวมไปถึง การส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนภายในมหาลัย และกรณีที่ร้ายแรงที่สุดที่ทำลายความรู้สึก ทางด้านจิตใจของเหล่านักศึกษามหาลัยรามคำแหงคือการกรีดรูปองค์พ่อขุนรามคำแหงอันเป็นที่เคารพบูชาของคนรามคำแหงดังนั้นพวกเราเรานักศึกษานักศึกษามหาลัยรามคำแหงในฐานะที่เป็นลูกพ่อขุน และฐานะตัวแทนของประชาคมรามคำแหง จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ขายนักศึกษารามคำแหงออกมาชุมนุมเพื่อขอคืนความสงบสู่พื้นที่รามคำแหง และขอเรียกร้องต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดังต่อไปนี้หนึ่ง ให้ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากและวังทองหลาง มาพบและยื่นและยืนยันต่อพวกเราและสื่อมวลชนโดยมีผู้บริหารมหาลัยรามคำแหงเป็นสักขีพยานณหอนาฬิกา เพื่อยืนยันถึงมาตรการการดูแลความปลอดภัย ของประชาคมชาวรามคำแหงในขณะที่มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง สอง ให้ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยออกมาพบและรับฟังปัญหา ที่กระทบต่อการเรียนการสอนและชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราชาวรามคำแหง เพราะต้นต่อสำคัญของปัญหาเกิดจากการอนุญาตให้กลุ่มคนดังกล่าวใช้พื้นที่ในการชุมนุมทั้งที่สนามกีฬาควรเป็นพื้นที่สร้างความสามัคคีแต่กลับใช้เพื่อสร้างความแตกแยกแก่คนไทย
ถูกต้องครับ
และให้ชี้แจงรายละเอียดค่าใช้จ่ายหรือค่าเช่าสนามที่เกิดขึ้นให้สังคมทราบต่อสื่อมวลชนทั้งนี้ขอให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหงร่วมเป็นสักขีพยานลูกพ่อขุน และประชาคมชาวรามคำแหง
ครับท่านปรบมือเลยครับ นะครับครั้งนี้นะครับ มีตัวแทนนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับที่ณัฐวุฒิมีชัยอดีตหัวหน้าพรรคสายแสงทองเป็นตัวแทนผู้ว่ากทมมาเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วยครับพี่น้องครับตบมือให้ได้เลยครับ
ยุทธภัณฑ์ ยุทธภัณฑ์ อยู่พรรคสายแสงทองหมด ยุทธภัณฑ์ อยู่ใต้ อยู่ใต้
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลำดับต่อไปขอให้ทางท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสนหัวหมากนะครับชี้แจง ให้กับพี่น้องประชาคมชาวรามคำแหงได้รับทราบนะครับและได้มาร่วมกันในการแก้ไขปัญหาบริเวณรอบรั้วมหาลัยรามคำแหง ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ผม พันเอกณรงค์ฤทธิ์พรหมสวัสดิ์ผู้กำกับการสนหัวหมาก ขออนุญาตเรียกพวกเราว่าน้องๆเพราะว่าผมเองจบรามคำแหงเหมือนกันครับ สนวังทองหลางนะครับ รับปากและยืนยันว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางให้เกิดความสงบเรียบร้อยรักษาความสงบไม่ให้เกิดเหตุไม่ให้เหตุร้ายมันเกิดขึ้นนะครับทำเต็มกำลังความสามารถในส่วนนี้ผมกับอุ้ยได้คุยกันแล้วว่าเราจะร่วมมือกันในเรื่องของไม่ให้เกิดเหตุป้องกันเหตุร้ายไม่ให้เกิดเหตุโดยเฉพาะกับพี่น้องพวกเรานะครับเราจะพยายามทุกอย่างครับขอยืนยันครับ
พี่ครับพี่ครับแล้วแล้วที่ว่า
ที่ทำร้ายนักศึกษาครับ
ที่ว่าเกิดรูปพ่อขุนเนี่ยคนที่มาทำร้ายรูปพ่อขุนเนี่ยสามารถจับได้ไหม
ตรงนี้ขอให้เราสืบสวนเองเพราะว่าข้อมูลนี้เราเพิ่งได้รับแล้วก็ได้รับแจ้งยืนยันว่าผมเองก็จะต้องดำเนินการสืบสวนต่อไปครับยืนยันไม่ใช่ว่ารับปากแค่ตรงนี้นะครับทำต่อจริงๆครับยืนยันครับ
ปรบมือให้ท่านผู้กำกับนะครับพี่น้อง
ที่ทำร้ายนักศึกษาครับ หากปปชที่ทำร้ายนักศึกษาที่ ยังไงครับ จับตัวได้ยังครับ ที่หน้ารัฐมังครับ ที่ทำร้ายนักศึกษาครับ กาดเสื้อแดงครับ
ขออนุญาตท่านผู้กำกับครับ พี่น้องครับ ขออนุญาตท่านผู้กำกับเพราะว่าผมแนะนำตัวเองก่อนนะครับจริงๆอยากขึ้นไปยืนข้างบนจะได้เห็นสายตาของน้องๆชัดๆดีไหมครับพี่น้องครับ งั้นขออนุญาตเชิญขึ้นข้างบนเลยครับ
นะครับพี่น้องครับ นะครับปรบมือต้อนรับพี่ยุทธพันธ์มีชัยด้วยครับ
ให้เขายืนให้เขาเขาอยากขึ้นให้เขาขึ้น ผู้ใหญ่
พี่น้อง ไม่เป็นไร ผมขออนุญาตนะครับที่ต้องมายืนอยู่กับพี่น้อง ที่นี่ไม่ใช่ที่ใหม่ของผมครับ ที่นี่คือบ้านเกิดของผมครับพี่น้องครับ ผม เติบและโต ได้ใช้โอกาสของชีวิตอยู่ที่มหาลัยประชาชนอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ผมขอแนะนำตัวนะครับ เมื่อสักครู่ ได้มีผู้มาแนะนำผมในชื่อแรกอันนั้นพี่ชายคนโตผมครับ ชื่อณัฐวุฒิมีชัย ผม ชื่อยุทธพันธ์มีชัยครับ